จามินนิโคลัสขึ้นมาแล้วนะครับทางขวา นิโคลัสเปิดมาเอาถึงเดียวเดียวโอ้เรียบร้อยครับ
เช็คกันด้วยล้ำโอไม่ล้ำแน่ๆแล้วครับแบบนี้เนี่ยโอ้โหแล้วยิง ยกผ่าน
Una danza que yo no conozco, pero como quiera quiero bailarla. Caminar en la arena.
สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับที่หลงทางผ่านมาดูคลิปผมนะครับ พบกับผมนะครับ DaimyoTon นะครับ คลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวนักเตะไทยคนที่2นะครับนิโคลัส มิคเกลสันนะครับลูกครึ่งไทยนอร์เวย์นะครับ คนนี้นะครับเคยร่วมทีมเดียวกันกับ ฮาแลนด์ด้วยนะครับโอ้โหมาดูกันว่าเขาจะเก่งสักแค่ไหนครับตำแหน่งของเขานะครับเป็นLB นะครับ แต่ นัดนี้ครับผมจะมาให้เขาเล่น striker ครับเล่นกองหน้าตัวเป้าเลยนะครับ มาดูกันว่าเขาจะเก่งกาจสักแค่ไหนครับกับนักเตะไทยคนที่2ครับ โอเค ตัดมาในเกมแล้วนะครับ พบกับคุณดานี่นะครับบราซิลนะครับ ทีมเขาค่อนข้างโหดนะครับ ทีมผมเป็น ID ไก่นะครับ เอา ID ไก่มาเล่นนะครับ จะได้เล่นง่ายๆเนาะเดี๋ยวไปกดแรงล้านเดี๋ยวมันไม่สู้เขานะครับ โอ้โห ทีมเขามายังโหดเลยนะครับ มาดูทีมผมครับนิโคลัสนะครับนิโคลัสกองหน้าตัวเป้าเลยนะครับ มาดูกันว่าเขาจะทำประตูได้หรือเปล่านะครับ โอเค <coughs> เริ่มเกมกันแล้วนะครับโอเค เริ่มเกมแล้วก็ทีมเขาค่อนข้างโหดนะครับ เดี๋ยวผมต้องทำการ อุดก่อนนะครับ ตั้งรับก่อนนะโอเคจังหวะนี้ริชาลีซันยังไงริชาลีซันตัดโอเคโอ้โหริชาลีซันยังไงโอ้โห เปิดเกมมาก็โดนยิงแล้วนะครับโอ้โหริชาลีซันเบียดไม่เข้าเลยนะครับ นักเตะเขาค่อนข้างที่จะเก่งกว่านะค่อนข้างที่จะโหดกว่านะครับดูว่า เบียดไม่เข้าเลยครับสำหรับริชาลีซันนะครับโอ้โห โอ้โห ไม่มีคำบรรยายเลยครับก็คือเขามันเก่งมากเลยครับริชาลีซันตัวนี้โอเค ผมก็ได้บุกนะครับได้บุกนะมาอยู่ที่นากิ นากิมาให้แบ็กซ้ายไม่รู้ว่าชื่ออะไร เพิ่งทำทีมใหม่นะครับโอเค มาที่ไอ้หนุ่มจีนจังหวะนี้นิโคลัสไปให้ บาดี้ให้นิโคลัสจังหวะนี้ fake shot ยิงลูกนี้ โอ้โหไม่เข้าได้ยังไงครับ มันไม่เข้าได้ยังไงถามจริงโอเคไม่เป็นไรครับอย่าไปเสียดายครับเอาไหมทำโอกาสไหมครับ จังหวะนี้ บาดี้โอ้โหโดนแซะ จังหวะนี้จะสวนกับของบราซิล ริชาลีซันพาบอลขึ้นมาริชาลีซันส่งให้เพื่อนโอ้ยังไงโดนเบียดอยู่โอเคยังได้อยู่ครับยังได้อยู่ขึ้นมา ให้บาดี้มาให้นิโคลัสฝากบอลให้เพื่อน นิโคลัสวิ่งไปแล้วครับนิโคลัสวิ่งแล้วยังไงบาดี้ละบาดี้เห็นนิโคลัสแล้วเปิดเข้ามานิโคลัสยังไงมงไม่ ยังครับยังไม่ได้นะครับยังไม่เข้านะครับโอ้โหโอกาส2ครั้ง1-1นะครับ ไม่เข้านะครับโอเควันพาไม่ได้มีหนเดียวครับจะปั้นโอกาสให้เรื่อยๆนะครับ จังหวะนี้โอเคยังไง โอเคยังได้อยู่ครับ อ่ะ มาที่ปีครับ โอเคปีจัดส่งให้นากี้ทำบอลลั่นครับโอ้โหอะไรก็ไม่ดีไปหมดเลยครับ โอ้โหยังไงเป็นการบุกขึ้นมาของบราซิล โอเคยังตัดได้อยู่ มาที่จัด โอ้โหจังหวะนี้นากี้เปิดให้นิโคลัสโมงลูกนี้โอ้โห โอ้โหยังครับยังไม่ได้นะครับ โอ้โหคลิปนี้ออกไปเนี่ย โอ้ <laughs> อย่าว่าผมนะครับผมตั้งใจเล่นนะครับ <laughs> แต่ยังยิงไม่ได้นะครับโอเคจังหวะนี้ริชาริสันพาบอลขึ้นมา โอเค ออกหลังไปนะครับ ออกหลังไปจังหวะนี้บราซิลได้เปิดไหม บราซิลเปิดยังไงเปิดโค้งๆได้มง ยังครับยังไม่เข้านะครับก็จบครึ่งแรกไปนะครับสำหรับ 1-0 นะครับ โอ้โหทีมเขาอย่างโหดเลยนะครับ โอเค มานิโคลัสฝากบอลนะเพื่อน โอเคยังไง กำลังจะต่อบอลขึ้นมาครับสำหรับ AC มิลาน มาจังหวะนี้พาบอลขึ้นมา ส่งให้โอ้โหยังไงเห็นนิโคลัสพิงแล้วเปิดให้นิโคลัสยังไงมองเข้าไป สำหรับนิโคลัสนะครับ มิเกลสันนะครับนิโคลัสมิเกลสัน ก็ โอกาส3ครั้งไม่ได้ครับครั้งที่4เขาทำได้นะครับ ก็ปกตินะครับตำแหน่งเขาไม่ใช่ striker นะครับตำแหน่งเขาก็คือแบ็กซ้ายนะครับก็ให้อภัยกันไปนะครับโอเคจังหวะนี้ริชาร์ลิสันพาบอลขึ้นมา โอเคยังได้ยังไงโอเคได้อยู่จังหวะนี้เป็นการสวนของเอซีมิลานจังหวะนี้ไอ้หนุ่มจีนไอ้นี่ไอ้คนจีนครับจ่ายบอลให้นิโคลัสยังไงนิโคลัส fake shot ตรงที่ปั่นโค้งโค้งนิโคลัสมิเกลสัน โอ้โหอย่างสวยเลยนะครับ โอกาส2ครั้งนะครับ โอ้โห นี่ครับปั่นโค้งๆนะครับ ก็ กดออกเลยนะครับสำหรับทีมตรงข้ามนะครับ โอเคเอาอีกตาหนึ่งแล้วกันนะครับ โอเคครับกดอีกตาหนึ่งนะครับ เดี๋ยวคลิปมันจะสั้นเกินไปนะครับ โอเคเจอกับใครครับเจอกับคุณบากินะครับ บากินะ เรอัลมาดริดครับ ทีมก็ค่อนข้างที่จะ เสียเปรียบนิดหน่อยครับแต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราอาศัยประสบการณ์นะครับ <laughs> โอเคเจอกับเรอัลมาดริดครับนัดนี้ เอซีมิลานจากอิตาลีเจอกับเรอัลมาดริดจากสเปนครับสไตรเกอร์ของเอซีมิลานคือนิโคลัสมิเกลสันนะครับ สัญชาติไทยนะครับ เขาได้เล่นรู้สึกว่าเล่น ให้ทีมชาติไทยประมาณ อะไรนะผมจำไม่ได้แต่เขาเคยลงสนามนะครับโอเคจังหวะนี้พาบอลขึ้นมาสำหรับไอ้จัด จังหวะนี้เปิดเข้ามาเปิดให้นิโคลัส แก้มือได้ครับหลังจากตาแรกนะครับ ยิง โอกาส6ครั้งยิงเข้า2นะครับโอ้โหใช้โอกาสเปลืองมากครับสำหรับนิโคลัส เกมนี้นะครับเปิดบอลมาก็มงเข้าเลยนะครับโอ้โหดูความเก่งกาจของนักเตะไทยครับ <laughs> ไว้ไม่ทันแล้วนะครับเพื่อนๆน่าจะเห็นก่อนหน้านี้แล้วครับโอ้โหยิงไม่เข้าเลยนะครับ โอเคมาจังหวะนี้นะครับเรอัลมาดริดพาไอ้บุกขึ้นมายังไง โอเค มาโอ้โหไม่รู้อ่านไม่ออกเลยครับอยู่ที่แฮร์รี่เคน โอเคเป็นการสวนกลับของเอซีมิลานจังหวะนี้บาดี้ จังหวะนี้ โอ้ยยังไงภาคผมไม่รู้จักนักเตะเลยครับจังหวะนี้โอเค ยังได้อยู่เอซีมิลานยังได้อยู่ยังไงโอเคได้ฟาวเล่นเร็วเลยครับเอซีมิลานพาบอลขึ้นไปสำหรับบาดี้ นิโคลัสฝากให้บาดี้ยังไงบาดี้ส่งให้นิโค จะปั้นนิโคลัสอ๋อบาดี้ยังได้อยู่บาดี้ยิงเลย ยังไม่เข้าครับ นำไป 1-0 ก่อนนะครับ จังหวะนี้เรอัลมาดริดเปิดบอลขึ้นมา ยังไง โอ้โหนักเตะชื่ออะไรกันเนี่ยอยู่ที่แบ็คแฮมส่งให้โอ้อ่านไม่ออกเลยนะครับ โอเคมาลิกพาบูขึ้นมาไปทางปีกซ้ายยังยิกยิกยักยักอยู่ ส่งให้กลับมาที่ โอ้โหแฮร์รี่เคนยิงยังไม่ได้โอ้โหมาที่บอล ยังยิกยักยักอยู่เอซีมิลานจะสวนกลับขึ้นมาอยู่ที่บาดี้ให้นิโคลัสยังอยู่นิโคลัสฝากบอลให้บาดี้ ไปไม่ได้จังหวะนี้วนกลับขึ้นมาใหม่ วนกลับมาใหม่ไม่ให้กับ จัดไหลบอลให้กับนากี้โอ้โหสุดสวยเลยนะครับ นากี้ลูกนี้ครับตีลังกาไปหนึ่งที โอ้โห นิโคลัส1ประตูนากี้1ประตูนะครับ ก็ถือว่าเป็นรูปเกมที่ดีครับดีกว่าเกมแรกเยอะนะครับ โอเคเรอัลมาดริดได้เคลียร์อีกครั้ง โอเค ทำการต่อบอลขึ้นมาต่อบอลขึ้นมายังไงพาบอลขึ้นโอ้โหเลี้ยงเดียวเลยจ่ายบอลจังหวะนี้โอ้โหโอ้ยผมดัก ยิงไม่ตรงกรอบนะครับสำหรับเรอัลมาดริด เอซีมิลานจะเปิดเกมขึ้นมา มาให้แบ็กซ้ายมาให้ไอ้จัดโอ้โห ก็จบครึ่งแรกไปที่สกอร์2-1นะครับ2-1นะครับ ครึ่งหลังนะครับเรอัลมาดริดได้เขี่ยบอลก่อนนะครับ เรอัลมาดริดอยู่ที่เฮอริเคน เฮอริเคนโอ้โห โอ้ขอโทษด้วยครับอ่านไม่ออกเลยครับไม่รู้ว่าใครเป็นใครนะครับ จังหวะนี้เรอัลมาดริด ยังไม่ได้ครับ ยังไม่ได้นะ วันนี้ จังหวะนี้เอซีมิลานส่งให้จัด ยังไงจัดมาให้กับใครไม่รู้แต่นิโคลัสวิ่งไปแล้วนิโคลัสมิเกลสันปั่นโค้งโค้งโอ้โหยิงอย่างกับกองหน้าครับ ไม่ได้อวยนะครับแต่ยิงไปแล้วครับสำหรับนิโคลัสมิเกลสันนะครับ โอ้โห นักเตะคนที่2นักเตะไทยคนที่2ของเรานะครับ ของช่องผมด้วยนะครับเพราะว่ามีแค่2คนนะครับสำหรับเกม FIFA Mobile นะครับ <coughs> โอเค จังหวะนี้ 3-0 แล้วนะครับ เรอัลมาดริดก็ไม่ย่อท้อครับจะทวงประตูขึ้นจังหวะนี้ไหลมาโอ้โหเซฟได้ครับสำหรับ เควินทอมนะครับเควินทอมนะครับ หนุ่มหล่อประจำทีมผมนะครับเควินทอม จัง เรอัลมาดริดเรอัลมาดริดเปิดมาเอาเฮ้ยยังได้อยู่ เอซีมิลานจะได้สวนกับยูชินากินากิส่งให้เพื่อนจังหวะนี้ไอจีนหนุ่มจีนให้นากิ นากิโดนตัดบอลได้เป็นการสวนกับเอลมาดริดเรอัลมาดริด เรอัลมาดริดมาที่ ใครไม่รู้แต่ชิปขึ้นมาแล้วโอ้โหจังหวะนี้ เควินทำยังเซฟได้ครับโอ้โห เป็นไปได้ครับ2ลูกแล้วครับสำหรับเควินทำ จังหวะนี้โคลัสวิ่งขึ้นมาเอ้ายังฝากเพื่อนอยู่มาที่บาร์ดี้ fake shot ขึ้นมายังไง fake shot อีกทีแล้วก็ปั่นโค้งโค้งโอ้โห เล่นง่ายมากเลยนะครับสำหรับเกมนี้ครับ fake shot แล้ว fake shot อีกครับ หลอกไป1ทีนะครับแล้วก็หลอกอีก1ทีแล้วก็ปั่นโค้งๆครับโอ้โหอย่างง่ายเลยนะครับ โอ้โห ฝ่ายตรงข้ามกดออกไปแล้วนะครับโอ้ ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้นะครับก็เหมือนเดิมนะครับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็สามารถกดไลค์กด Subscribe ให้ผมได้นะครับจะเป็นกำลังใจให้ผมมากเลยนะครับสำหรับผมก็ลาเพื่อนๆเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ